รถยนต์ไฟฟ้าดีไซน์ล้ำสมัยขับสนุกและวิ่งไกล Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด คันนี้อาจเป็นคำตอบของคุณค่ะ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด มาพร้อมกับดีไซน์สปอร์ตล้ำยุค ไฟหน้าเรียวบางแบบ แอล อี ดี Star Petal ค่ะ ที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวตัวถังออกแบบตามหลักของพลศาสตร์ทำให้รถเนี่ยดูพรีเมียมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ลดแรงต้านลมได้ดีค่ะ มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้างค่ะ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหลังทำให้การขับขี่สนุกเร่งแซงมั่นใจ แบตเตอรี่ขนาด หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์ค่ะ ทำระยะทางสูงสุดได้ถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และรองรับการชาร์จเร็วถึง เจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์ค่ะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด ด้วยชุดแต่ง S Sporty ค่ะ มีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถลงตัว ทำสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านแบบนี้ค่ะ เพิ่มความเข้มให้กับตัวรถนะคะ และหลังคาครึ่งคันค่ะ เป็นสีดำเงาค่ะ และก็เสริมความเข้มให้กับตัวรถอีกนิดนึงค่ะ ด้วยไฟหน้านะคะ อันนี้เราเอาไป wrap ฟิล์มค่ะ ให้ตัวไฟหน้าเนี่ยมีความเข้มนะคะ wrap ฟิล์มสีเทาเข้าไปค่ะ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด ยังให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ดีเยี่ยมค่ะ ด้วยช่วงล่างที่ออกแบบมาให้ขับขี่สบาย ควบคุมง่าย พร้อมระบบความปลอดภัยเต็มคัน เช่น ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ และถ้าอยากได้รถทรงสวยๆ แบบรถคันนี้ค่ะ จัดโช้ค สตัดปรับเกลียว ใส่สปริงโหลด โหลดลง สอง นิ้ว คันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ เป็นของ Cosmic นะคะ ตัวนี้ Offset บวก สิบห้า ล้อแม็กเนี่ยหน้าปัดเป็นสีดำเงา ปัดขอบเงินค่ะ ยางนะคะใส่เป็นของ Cosmic เช่นเดียวกันค่ะ เปลี่ยนจากยางเดิมใส่เป็น Cosmic ขนาด สองสี่ห้าทับสามสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ยางตัวนี้เนี่ยรองรับแรงม้าสูงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องของการกินหน้ายางมากเกินไปค่ะ และทั้งหมดนี้มาในราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าสไตล์สปอร์ต ขับขี่สนุก วิ่งไกล และเต็มไปด้วยเทคโนโลยี Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามค่ะ โทรหาโม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ค่ะ